โอ้ยไม่เอาไม่เอานี่หลบได้ไงหลบได้ มันก็มีลูก
ซุมห่านี่เฮ็ดหยังกัน ปัญญาอ่อน
เอ้าไอ้แบงค์
เฮ้ยตะวัน
แล้วไอ้บาสอะ
ไม่รู้ว่ากูวิ่งมาคนละทาง เฮ้ยนั่นไงบาส
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยมึงตามไปดิอย่าลืมเติมบัตรทัวร์ให้กูด้วยนะ
ตะวันมึงไปก่อนเลยฝากจองเครื่องให้พวกกูด้วย
จริงๆแล้วกูเป็นคนฆ่านารูโตะแล้วกูได้เนตรวงแหวน แล้วกูมันจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า
บาส บาส ไอ้บาส มันคนละเรื่องกันเลยไอ้ซ่า
Monster Kill! กูต้องไปจองเครื่องให้พวกมึงให้ได้
ไอ้เน่งน้อย กูแม่มึงนี่มึงขโมยเงินค่าจัดฟันกูไปเล่นเกมเหรอฮะฮะมึงนี่มึงนี่มันยังไงกูยังผ่อนไม่หมดเลยนะนี่มึงใส่ชุดอะไรเนี่ยวันนี้เขาเรียนพละกันเหรอมึงมึงเอาอีกแล้วนะมึงเล่นเกมใช่ไหมมึงกลับบ้านเลยมึงมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
ไอ้บาส ไอ้แบงค์ กูคงวิ่งไปจองเครื่องให้มึงไม่ทันว่ะ กูทำไม่ได้ว่ะ กูขอโทษ
เร็วๆค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
อีกนิดเดียวค่ะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วค่ะดื่มน้ำก่อนค่ะ
เร็วๆค่ะ
โอ้ยหล่อเลยค่ะโอ้ โหหล่อจริง ไปต่อนะคะ เก็บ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 
พี่พี่สามชั่วโมงหกเครื่อง เครื่องเต็มแล้วไอ้กากอ่อนหัดมีความพยายามแต่ก็ยังอ่อนหัดอื้อ